สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีมังกรที่น่ารักทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวราศีหรือชาวลัคนาราศีสามารถมาฟังคลิปนี้ได้ด้วยกันนะคะ วันนี้มาพบกับทิปในช่องทิป Angel Thip Tarot กันนะคะ มาดูดาวพระพุธย้ายรอบนี้นะคะ ยกเข้าสู่ในเรือนปัตตนินะคะ ในเรือนของความรักคนรักคู่ครองมาดูกันวัฒวาจาหรือว่าการสื่อสารจะเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อดาวพระพุธยกเข้าสู่ในเรือนปัตตนินะคะ ความรักย้ายตั้งแต่วันที่ 3 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 25 สิงหาคมนะคะ มาดูกันด้วยไพ่ เจตจำนงค่ะ ไพ่พรหมชาติ ไพ่นิยมมูนะคะท่านเพื่อนท่านใดที่ชอบนะคะไพ่เป็นการส่วนตัวอยากซื้อไปฝึกดูดวงของตัวเองหรือว่า เอาไปทายดวงชะตาของตัวเองก็ได้นะ <laughs> ลองดูนะคะ มีตะกร้าให้นะคะเพื่อนอยู่ในตะกร้านะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ด้วยไพ่ ทาโร่ก่อนนะคะ ไพ่เจตจำนงนะคะ ดวงชะตาชีวิตของชาวมังกรจะเป็นอย่างไรเมื่อดาวพระพุธยกเข้าสู่ในเรือนปัตตนินะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ หรือว่าวาทวาจาจะมีเสน่ห์สักแค่ไหนมาดูกันนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ บางสิ่งบางอย่างอาจมีการคืออาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ แต่ว่ามันเป็นการเปิดไพ่โดยรวมนะคะ ไม่ได้ดูเป็นพลังงานเดี่ยวของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ <coughs> มาเริ่มกันเลยนะคะ ขอให้น้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆ รับเอาแต่พลังงานบวกๆไปนะคะไหนไม่ดีต่อใจไม่ต้องรับเอาไปนะคะ คนจะดื้ออยู่ข้างหลัง <laughs> โอ้ มาใบแรกก็ราชาโชคซะเลยนี้นะคะ King of Coins นะคะ พลังงานของราชาโชคจงน้อมรับเอาไป ความร่ำรวย ความมั่งคั่ง การกินดีอยู่ดีมั่งมีสีสุขนะคะ อาจจะได้โชคก้อนใหญ่ด้วยช่วงเวลานี้นะคะ มาแล้วราชาโชค <laughs> ราชาโชควันนี้เอามาให้กำลังใจ สวัสดีทุกคน เร็วๆ สวัสดีทุกคนกัน สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ไปนั่งเล่นตรงนี้กันนะ อุ้ย ราชาโชคพลังงานดีนะคะ คนดื้อ <laughs> คนข้างหลังก็ดื้อ โอ้โห เตรียมให้ดีเลยพลังงานของมหาเสน่ห์ของคุณนะคะเมื่อดาวพระพุธวัฒวาจาเป็นเสน่ห์ มีชื่อเสียงโด่งดังวัฒวาจาดี พูดอะไรใครเชื่อพูดอะไรใครรักนะนะคะ พลังงานที่ดาวพระพุธเขาอยู่ในเรือนของปัตตานีเกี่ยวกับความรัก พูดอะไรใครก็ คลั่งไคล้รักนะคะจงนำรับเอาไปในความสำเร็จ ยิ่งคุณอยากได้การเงินหรือผลประโยชน์ในสิ่งที่คุณจะได้นะคะ ลงมือทำแสดงศักยภาพความสามารถของคุณออกมาให้เต็มที่เลยไม่ต้องกักเนี่ยพลังงานเนี่ยนะคะ สามเหรียญอยู่ในเรือนกระดุมพระ โอ้มีเกณฑ์การได้ด้วยการเงินขึ้นมาก่อนเลยรัวๆเลยเนี่ยนะคะ เด่นเรื่องของการเงินจังเลย จึงน้อมรับเอาพลังงานโชคดีเหล่านี้ไปนะคะ King of Swords นะคะ อัศวิน มีเกณฑ์การเดินทางเกี่ยวกับเข้ากับสังคมเอ่ยนะคะ ออกไปจงมั่นอกมั่นใจในการที่จะคือทำอะไรด้วยความคล่องแคล่วว่องไวการขับเคลื่อนออกไปนะคะ เข้าสังคมนำพาซึ่งผลประโยชน์ทำให้คุณได้ ซึ่งประสบความสำเร็จบางทีอาจจะเกี่ยวเนื่องกับเพื่อนพ้อง เกี่ยวกับเพื่อนไหมมีเกณฑ์การเดินทางไปหาเพื่อน หรือว่าการเข้าสังคมของคุณช่วงเวลานี้เรื่องของผลประโยชน์ที่คุณจะต้องเดินทางไป โอ้พลังงานเหลือเฟือ energy เกินร้อยเนี่ยนะคะแบตเกินร้อยนะคะ พลังงานอยู่ในเรือนของพันธุ ซึ่งยังเกี่ยวเนื่องกับ การจัดการกับทุกสิ่งทุกอย่างได้การปรับสมดุลหรือว่าพลังของความทะเยอทะยานอยากและการ พร้อมที่จะลงมือทำกับทุกอย่าง เรื่องในครอบครัวถ้ามีปัญหาอะไรก่อนหน้านี้ตอนนี้คุณจะแก้ไขกับทุกสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีด้วย energy เกินร้อยของคุณนี่แหละ หรือ พลังงานของการมี อุปกรณ์ดีๆ ที่คนอื่นเขาไม่มีแต่คุณมีอะไรประมาณนี้นะคะอยู่เหนือคนอื่นเขาแต่อยู่ในสังคม ในสังคมครอบครัวอาจจะหมายถึงว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่คุณจะแสดงความเก่งความสามารถของคุณออกมาให้คนในครอบครัวได้เห็น หรือญาติพี่น้องได้เห็นนะคะ แล้วคุณก็จะได้ซึ่งผลประโยชน์เกี่ยวกับในจุดนี้บางคนอยากค้าบ้านได้ค้าบ้านอยากขายได้ขายด้วยนะคะทำอะไรประสบความสำเร็จดึงดูดเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดี ด้วยพละกำลังอันชาญฉลาดความสามารถแล้วก็พละกำลังอันเหลือเฟือของคุณนะคุณลุยได้เต็มที่ รู้ว่าตัวเองเก่งก็ไม่ต้องกักนะคะลุยให้เต็มที่เลยพลังงานนี้นะคะ คือ The Magician เนี่ยเป็นคนที่มีเครื่องไม้เครื่องมือพิเศษ มีพลังพิเศษในตัวนะงัดออกมานะคะ งอนไปนอนข้างล่าง <laughs> เด็กกันนี้นอนทั้งวันนะคะ การต่อรองกับการเริ่มต้น ต่อรองเป็นเห็นประโยชน์อย่างคุ้มค่าแก่การที่คุณจะต่อรอง คุณควรจะต่อรองนะหากเกิดอะไรขึ้น หรือมีปัญหาอะไรอุปสรรคอะไรก็ตามที่การต่อรองของคุณจะประสบความสำเร็จ หรืออาจจะหมายถึงการปรับสมดุลนะคะ การปรับสมดุลในช่วงเวลานี้ การปรับตัวเข้าหากันก็ได้นะคะ กับการเริ่มต้นจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น การต่อรองบางครั้งคุณอาจจะ สูญเสียบางสิ่งบางอย่างไป แต่มันเป็นส่วนน้อยที่คุณจะเสีย หรือบางคนอาจจะไม่เสียเลยก็ได้ด้วยซ้ำไป การเริ่มต้นของคุณเนี่ยเรือนปุตตะเนี่ยนะคะ หากต่อรองเป็นวาทวาจาของคุณมีเสน่ห์ยิ่งนักนะคะ ผ่านพ้นกับทุกอย่างได้เป็นอย่างดี บางคนอยากค้าบ้าน อยากขายของ หรือทำธุรกิจอะไรก็ตามที่กับการเริ่มต้นของคุณเนี่ยจะเป็นไปในทางที่ดี เพราะไพ่ที่ขึ้นมาทั้งหมด ไพ่ที่ดีทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะ มาใบแรกราชาโชคแล้ว แต่คุณอย่าปล่อยปละละเลย คุณอย่าเพิกเฉยกับในสิ่งที่คุณควรจะทำนะ เพราะนั่นคืออริและอุปสรรคในสิ่งที่จะเกิดขึ้น บางทีคุณเองไม่ได้อยากปล่อยหรอก อาจจะอยากต่อรอง อยากทำโน่นนี่นั่นเพียงแต่ว่าบางสิ่งที่ก่อนหน้านี้ที่คุณทำเอาไว้อะคือเพิกเฉยมาก่อนหน้านี้แล้ว และไม่ได้แก้ไขมันอาจจะกลายเป็นอุปสรรคก้อนใหญ่เป็นอุปสรรคเรื่องราวใหญ่ที่คุณยากที่จะแก้ไขก็ได้ในจุดเวลาเนี้ยบางสิ่งคุณเองก็เลยแบบไม่เป็นไรหรอกปล่อยมันไปแบบนั้นแล้วกันเหนื่อยก็เหนื่อยล้าก็ล้าไม่รู้จะทำยังไงอะไรแบบเนี้ยนะแต่มันซึ่งแบบจะแก้ไขยากเพราะว่าอาจจะบานปลายไปแล้วเรื่องราวปัญหาน่ะนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอยู่ในเรือนอริสำหรับ6ดาบแต่ถ้าเกิด6ดาบไปอยู่ในเรือนที่ดีมันหมายถึงว่าคุณเองอาจจะถอยหลักตั้งหลักออกมาแล้วก็ ไปต่อในจุดที่ว่าโอเคไม่เป็นไรอะไรแบบเนี้ยคือแต่ว่านี้คืออาจจะเหนื่อยบ้างนั่นแหละนะคะ บางเรื่องคุณอาจจะอยากจะแก้ไขแต่มันแก้ยากเกินกว่าที่จะแก้ไขโอ้โห ในเรือนของปัตตานีซึ่งดาวพระพุธทับอยู่ในเรือนนี้เอาไปเลย6คทาความเฉลิมฉลองถ้าเรื่องของความรักถ้าใครที่มีความรักอยู่แล้วแล้วก่อนหน้านี้ไม่ดีต่อกันแบบงอนกัน หยุมหัวกัน <laughs> อะไรก็ตามทีนะคะเพื่อนเพื่อนอาจจะต้องคือเรียนรู้จากการต่อรองเป็นคุณจะเห็น พลังของความสำเร็จในเรื่องของความรักความสามัคคีปรองดองหรือการเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวใจอันเดียวกันเนี่ยนะคะก็จะผ่านกับทุกอย่างไปได้ดีก็คืออาจจะประสบความสำเร็จเรื่องของความรักอาจมีชัดเจนมากขึ้นหรือ ปรับตัวเข้าหากันแล้วมันจะดีมากขึ้นได้รับชัยชนะก็คือดีกันนั่นแหละนะคะพลังงานของการได้รับชัยชนะไม่ได้หมายถึงว่า คุณเป็นราชาโชคและเขาเป็นหกคทาเนี่ยพลังงานของความรักบางทีพลังงานสลับกันได้นะคะถ้าเป็นเรื่องของความรักยังหมายถึงว่า เขาอาจจะชนะใจคุณได้หรือคุณเองนี่แหละจะชนะใจเขาอะซึ่งต่างคนก็ต่างเป็นพลังงานที่ดีเขาเป็นราชาโชคซึ่ง อาจจะเป็นคุณก็ได้คุณเป็นราชาโชคก็ เพราะว่าตัวนู้ตัวตนของคุณเองเป็นราชาโชคแล้วเขาเป็นแบบเนี้ยคือเวลาที่ทั้งสองผสานและรวมร่างกันผสานพลังของ การที่อยู่ด้วยกันแล้วดวงชะตาน่ะบวกกันปุ๊บแล้วพลังงานส่งเสริมและเกื้อหนุนกันเป็นอย่างดีคุณเองเป็นราชาโชคซึ่งเขาเป็นบุคคลที่จะนำพาทำให้คุณประสบความสำเร็จรอบด้านเนี่ยเอาไปเลยพลังงานดีจังเลยนะคะ แต่ถ้าใครที่งอนกันอยู่หันกลับมานะคะหันหน้ากลับมาแล้วก็มาคุยพูดเจรจากันแล้วมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ทะเลาะกันไปทำไมคะ <laughs> ชีวิตไม่ถึงร้อยนะทุกคน <laughs> นั่นแหละนะคะ มาดูกันต่อ <laughs> มาโอ้สี่ดาบนะคะบางทีคุณเองอาจจะอยากพักผ่อน หลังจากที่คุณแสดงศักยภาพความสามารถของคุณมาหรือว่าบางทีภัยเงียบอาจมาจากเรื่องของสุขภาพของคุณก็ได้มาเพราะว่ามันมาจากการที่คุณโหมทำงานการหรืออะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าก็ลิงกับไพ่สามเหรียญ นั่นแหละการแสดงศักยภาพความสามารถของคุณแต่ว่ามันอาจจะ ไปตกในเรื่องของสุขภาพที่คุณแบบมุ่งเน้นเรื่องของการงานมากเกินไปหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะคะ บางทีก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับสุขภาพก็ได้อาจจะหมายถึงคุณเอง อยากจะพัก เรื่องอะไรต่างๆนานาก็ได้อยากพักผ่อนก่อนก็ได้อะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ สี่ดาบเนี่ยหมายถึงการพักผ่อนบางคนอาจจะอึดอัดพอเขาทับอยู่ในเรือนมรณะเราเล็งกับสามเหรียญหมายถึงว่าอาจจะอึดอัดเรื่องของการเงินที่ ตั้งใจทำช่วงเวลานี้นะคะประมาณนั้นหรืออาจจะมีโปรเจกต์ใหญ่เรื่องของการงานที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดบ้างเพราะว่าหกดาบอ่ะเขาอยู่ในเรือนอริซึ่งยังหมายถึงว่า มันไม่ได้ผ่านไปได้อย่างง่ายดายหรอกเพียงแต่ว่าการเริ่มต้นของคุณนะคุณจะเห็นประโยชน์ของการต่อรองถ้าคุณต่อรองหรือปรับสมดุลเข้าหากันได้มันจะเป็นไปในทางที่ดีกับการเริ่มต้นครั้งนี้นะคะ มีเกณฑ์การทะเลาะ ความรุ่งเรือง การขับเคลื่อนออกไป การไขว่คว้าออกไปฟันฝ่าให้ได้มาในสิ่งที่คุณต้องการ สำหรับ อัศวิน ไม่ได้หมายถึงว่าคุณชอบทำอะไรเสี่ยงๆหรือเปล่าหรือช่วงเวลานี้คุณอาจจะแบบใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลไหม พร้อมที่จะปะทะหนักสำหรับ5ดาบนะคะก็คืออาจมีเกณฑ์การสูญเสียบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นจากการทะเลาะบางคนอาจจะเกิดกับเกี่ยวเนื่องกับการทำยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งร่วมด้วยนะคะเพราะความรุ่งเรืองของคุณทุกด้านหรืออาจจะหมายถึงว่าการขับเคลื่อนที่จะฟันฝ่าอุปสรรคของคุณในครั้งนี้แหละมันจะผ่านไปได้ดีด้วยพละกำลังของคุณนั่นเองนะคะบางทีคุณจะอยู่เหนือศัตรูเลยด้วยซ้ำเนี่ยนะคะ เหนืออุปสรรคนะคะโอ้ยนั่นไงนะคะพลังงานการงานของคุณนะคะหากถ้าว่าไพ่ใบนี้เล็งกับไพ่The Magician ซึ่งเป็น พลังงานที่ไร้ขอบเขตและนี่คือการมาโดยการมอบความสุขให้ยังหมายถึงว่าการงานหลักของคุณจะมีความสุขในช่วงเวลานี้จะแฮปปี้จะได้ซึ่ง ต่างคนต่างมอบสิ่งดีๆให้กันนะคะหรือบางคนจะมีเพื่อนร่วมงานเก่าๆมาหาแอบมาเซอร์ไพรส์มีข้าวของติดไม้ติดมือมาฝากอาจจะมีขนมขนมหรือผลประโยชน์ที่จะมาเรื่องของการงานแต่ว่า คุณจะจัดการได้คุณจะทำได้ด้วยเนี่ยนะคะพลังงานเนี้ยนะคะถ้าเกี่ยวเพราะว่าเรือนนี้คือเรือนกรรมะการงานนั่นเองนะคะอาชีพเสริมใครที่ยังไม่ได้ทำอาชีพเสริมสามารถทำได้งอกเงยใหม่เริ่มต้นใหม่การได้รับข่าวสารหรือการทำอะไรใหม่ๆในช่วงเวลานี้เกี่ยวกับลาภะโชคลาภหรือว่าอาจมีเกณฑ์การได้โชคลาภด้วยก็ได้หรือว่า คุณถ้าเกิดใครที่ทำงานอาชีพเสริมอยู่แล้วนะคะเพื่อนอาจจะ การปรับตัวเข้าหากันการปรับสมดุลหรือการต่อรองบางสิ่งซึ่งจะทำให้คุณได้ซึ่งผลประโยชน์กับการเริ่มต้นในครั้งนี้ด้วยนะคะ อุ๊ยทำไมมาตรงนี้ล่ะคะ <laughs> เปลี่ยนย้ายตำแหน่งได้ไหมอ่ะมาตรงในตำแหน่งลาภะได้ไหมอ่ะนะ <laughs> เปลี่ยนก่อนนะแม่หมอ แป๊บนึงแล้วเปลี่ยนก่อน <laughs> เพื่อนบอกเฮ้ยเสียดายจังเลยนะแม่หมอก็เสียดายพลังงานของ10 พลังงานของ10ถ้วยแต่มาอยู่ในเรือนวินาศซึ่งยังหมายถึงว่าความสุขที่คุณจะได้รับแต่เขาเล็งกับ6ดาบเนี่ยหมายถึงว่าบางสิ่งบางอย่างถ้าคุณปล่อยผ่านไปปล่อยปละละเลยเพิกเฉยโดยที่ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้กลับมาสะสางแก้ไขอะไรแบบนี้มันอาจจะ ไม่ได้รับความสุขหรือความสำเร็จในสิ่งที่คุณจะได้อย่างเต็มที่นะคะเพราะว่า10ถ้วยคือพลังงานของความสุขอย่างล้นหลามมันยังอาจแปลว่า อุปสรรคมีไหมมีความสุขคุณจะมีไหมก็มีเหมือนกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าบางสิ่งมันอาจจะแบบมีปัญหาอุปสรรคให้คุณต้องแก้ไขแล้วปรับแล้วต่อรองแล้วคุณจะผ่านพ้นกับในจุดนี้ไปได้ด้วยดีแต่มันไม่ได้ง่ายมันจะต้องขึ้นอยู่กับคุณที่คุณเริ่มต้นที่จะต่อรองเป็นไหมวาทาวาจาของคุณนะคุณจะยอมอ่อนข้อให้แก่กันหรือกันหรือเปล่าถ้าเรื่องของความรักหรือการเข้าหาเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ตามทีนะคะมันไม่ได้หมายว่าบางคนมีมานะจนเกินไปเพราะว่าThe Magician ขึ้นมาเนี่ยพละกำลังเหลือเฟือ energy เกินร้อยและยังมีอัตราในตัวตนเกินร้อยอีกต่างหากนะมันอาจจะทำให้บั่นทอนในจุดแห่งความสำเร็จในเรื่องของความเมตตา ขาดตกบกพร่องในจุดนั้นไปด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่ใบนี้กันแต่ว่าเด่นๆเรื่องราวเด่นๆที่คุณจะได้คือเรื่องของการเงินและชัยชนะแห่งความสำเร็จกับการเริ่มต้นร่วมด้วยอย่าลืมนะคะการต่อรองเป็นเห็นประโยชน์และก็ต้องตั้งรับและระมัดระวังเรื่องของการ จัดการสาสางอย่าปล่อยผ่านเรื่องราวบางสิ่งนั่นคือเป็นอริและอุปสรรคที่จะทำให้คุณแบบ งานคลาดเคลื่อนไม่ประสบความสำเร็จได้อย่างที่จะเป็นไปนะคะบางคนก็อาจจะแบบเหนื่อยล้าเหลือเกินแบบอยากพักเลยอยากหยุดไม่อยากจะทำอะไรเพิ่มเติมช่วงเวลาเนี้ยขอแค่ว่าฮึดลุกขึ้นสู้เอาให้ไหวเอาให้ทันคุณจะได้แน่นอนเพราะราชาโชคนั่นคือคุณนั่นเองเรื่องของความรักเรื่องของงานหลักดีงานเสริมดี งาน ความรักดีแต่ความรุ่งเรืองของคุณจะได้มาจากการที่คุณจะต้องไม่ใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลและพร้อมที่จะก้าวออกไปพร้อมที่จะ ไปจัดการเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณทำได้อะไรแบบนี้นะคะแล้วคุณก็จะจัดการกับทุกเรื่องราวได้ งานดีเงินดีนะคะ ความรักดี สุขภาพเนี่ยไม่เท่าไหร่สุขภาพคุณจะต้องพักผ่อนบ้างคุณจะต้องกินอาหารที่ดีมีประโยชน์และออกกำลังกายนะคะเพราะว่า ตำแหน่งของมรณะเป็นสี่ดาบนะคะต้องพักผ่อนบ้างนะคะ ใดๆถ้ามีเงินมากสักแค่ไหนแต่หากว่าเราสุขภาพไม่ดีมันก็จะมีประโยชน์อะไรนะคะเพื่อนๆ อย่าเหมือนแม่หมอนะเงินก็ไม่มีสุขภาพก็ไม่ดี <laughs> แม่หมอพูดเรื่องจริงนะเนี่ยเพื่อนๆแต่แม่หมอก็ชิลกับการที่มันเป็นดำรงอยู่เป็นไปแบบนี้แหละนะคะปีกุลนะคะคุณอาจจะเกิดปีกุลนะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนรักไหมหรือว่าคนที่เกี่ยวเนื่องกับชะตาชีวิตของคุณอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนหรืออะไรก็ตามทีนะคะมองโลกในแง่ดีพอเพียงน่ารัก การเดินทางสายกลางในเนี่ยคนปีกุลนะคะเพื่อนๆจะเดินทางสายกลางง่ายๆก็ได้เรียบง่ายอะไรง่ายๆกินง่ายๆอยู่ง่ายๆแต่รวยนะแล้วยิ่งเป็นผู้หญิงยิ่งโดดเด่นถ้า จริงๆปีกุลผู้ชายจะเป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่ายทำชีวิตแบบเรียบง่ายเขาก็รวยเหมือนกันเพียงแต่ถ้าผู้หญิงอ่ะเกิดปีกุลจะโดดเด่นมากกว่าเท่านั้นเองนะคะแต่ก็ดีเหมือนกันนะคะ ใครเป็นคนโสดยกมือขึ้น <laughs> ใครพิมพ์น้อมรับขอให้สมหวังนะคะ ถ้าใครที่อยากมีคู่นะคะ คนโสดนะคะ พบเรือนประสาทนี่คือมีเกณฑ์การสมหวังเรื่องของความรัก และจะเป็นความรักเป็นคู่ที่ดี เรียกได้ว่าเรื่องของความรักนำเหมือนกันนะคะ ประสบโชคลาภโชคลาภก็ได้ สมปรารถนาในสิ่งที่คุณอยากจะได้ก็ได้นะคะ สมหวังนะคะ เรื่องของคู่ก็ดีอีกนะคะ มีคนนึง มาป่วนอยู่แถวนี้นะ <laughs> เห็นข้างหลังมันสะเทือนนะคะ <laughs> ดื้อรายวันนะเด็กคนนี้นะคะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆชอบน้องแมว ใครเป็นทาสแมวก็ไปที่ อีกช่องหนึ่งของแม่หมอได้นะคะ เดิมทีเป็นช่องเกี่ยวกับความรักนี่แหละค่ะ แต่แม่หมอจะเอาไอ้ตัวเล็กเนี่ยไปลงนะคะ แม่หมอก็เป็นทาสแมวคนหนึ่งนะคะ ที่ช่อง นายโชคดีกับมามิทิพย์นะคะ ทาโร่นั่นเอง ทางนั้นก็จะดูดวงด้วยนั่นแหละนะคะ แล้วก็เน้นเรื่องของเอาน้องไปลงนะคะ ไว้ให้กับเพื่อนๆ อุ๊ย ปัตตานีนะคะ คนรักคู่ครองของคุณคือชาวกรกฎนั่นเองนะคะ สำหรับชาวมังกร คุณมีเกณฑ์ ถ้าเป็นคนโสดมีเกณฑ์การพบเจอใครสักคนหนึ่งในช่วงเวลานี้ และจะเป็นคู่ที่ดี และเป็นคู่ที่จะมั่นคง ยืนยาวอยู่ด้วยกันไปนู่นแหละจนเป็นคู่ครองที่จะตกลงว่าจะอยู่ร่วมกันไปจนวันวาระสุดท้าย ถ้าเนี่ย เพราะว่าไพ่ หกคทาอยู่ตำแหน่งของภพเรือนปัตตานี และไพ่ปัตตานีก็ขึ้นมาเนี่ย confirm เลยว่าชัวร์พลังงานนี้ และดวงดาวของดาวพระพุธเคลื่อนย้ายประทับในเรือนปัตตานีก็ชัวร์อีกอะแต่การเริ่มต้นของการปรับตัวเข้าหากัน การเริ่มต้นปรับสมดุลเข้าหากัน มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดี เชื่อเถอะว่าเมตตาอย่างไรก็ดีนะคะเพื่อนๆ การละทานระมัดระวังเรื่องของการคิดเร็วเกินไป ทำอะไรไวจนเกินไป หรือว่าแวบไม่หนักแน่น เรื่องของสภาวะอารมณ์หรือความคิดนะคะ และระมัดระวังเรื่องของลม ดินฟ้าอากาศนะคะ คือลมแรงพัดข้าวของพัง แล้วก็อาจจะต้องแบบข้าวของเสียหายอะไรแบบนั้นนะคะ ปีเถาะค่ะ ละเมียดละไม กิริยามารยาทอ่อนโยนอ่อนหวานนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีสภาวะ เรื่องของความรักเร่าร้อนนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่เจ้าระเบียบนะคะสำหรับชาวปีเถาะ โอ้โห บอกเลยถ้าเป็นเรื่องของคู่แท้เลยนะคะ บอกเลย confirm ถ้าเรื่องของคู่นะ คู่แท้บางคนจะเป็นคู่บารมีโดยที่ไม่ได้คาดหวังว่าจะอยู่ด้วยกันด้วยซ้ำเป็นคู่บารมีที่จะ ผ่าน ชาตินี้ไปด้วยกันโดยการที่มุ่งเน้นพระนิพพานนั่นเอง หรือบางคนจะเป็นคู่แท้คู่ชีวิตแล้วอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนั่นแหละนะคะ การครองตนที่พรหมวิหารสีในการครองคู่ของคุณเนี่ยจะยิ่งทำให้คุณอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าเนี่ยปัตตานีคู่แท้และถ้าเป็นเรื่องของทุกสิ่งเนี่ยคุณจะให้อภัยได้แม้ว่ามีปัญหาอุปสรรคการให้อภัยการให้ อยู่เหนือผู้ที่ถูกรับยิ่งเราเป็นผู้ที่จะให้ไม่ว่าจะเป็นให้อะไรก็ตามทีแม้กระทั่งให้อภัยอ่ะเราก็อยู่เหนือกว่าคนที่ เรา มีเรื่องราวต่อกันหรืออะไรแบบนี้นะคะอรินั่นแหละนะพูดง่ายๆ พระพรหมเป็นผู้ที่ให้นะคะทำลายล้างในสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ให้ในสิ่งที่ดีนั่นเองนะคะ ยิ่งคุณครองตนที่พรหมวิหารสี่นั่นแหละคุณจะเรียนรู้กับการที่คุณจะประสบความสำเร็จและมีความสุขอย่างยั่งยืน มาต่อกันด้วยสำรับสุดท้ายไพ่พรหมชาติโอ้ไม่ใช่สีนะไพ่มูนะคะไพ่มูที่ไหนชะตาชีวิตของคุณจะดียิ่งขึ้นและดียิ่งยิ่งขึ้นไปแต่โดย ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมีอริและอุปสรรคไหมมีอะไรขัดขวางทำให้คุณรู้สึกแบบ หนึ่งในนั้นคือสุขภาพที่คุณรู้สึกอ่อนล้าในช่วงเวลานี้หรือว่าการงานที่คุณปล่อยผ่านทำให้เกิด งานค้างคาแล้วไม่ได้สะสางปล่อยผ่านไปทุกเรื่องจนมันบานปลายจนแก้ยากแล้วก็เฉยไปเลยเพิกเฉยปล่อยไปแบบนั้นแหละหรืออะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ แต่เรื่องของการเงินดีจริงๆก็ดีกับทุกเรื่องเลยแหละนะคะหากถ้าเรียนรู้กับการต่อรองเป็นยิ่งดีกว่าเดิมอีกนะคะ พลังงานของพระแม่ทุรคานะคะก็คือพละกำลังในตัวตนของตนเองคุณจะชนะศัตรูมารทั้งหลายทั้งปวงฟันฝ่ากับทุกอุปสรรคได้เป็นอย่างดีเห็นมือไหมเต็มไปหมดแล้วข้างล่างนี่คือเป็นสิงโตคือความกล้าหาญแม้ว่าอุปสรรคจะใหญ่สักแค่ไหนเรื่องราวใหญ่ๆเหตุการณ์ที่มันจะแก้ไขได้ยากสักแค่ไหนงานหินสักแค่ไหนคุณก็จัดการได้นะคะ <coughs> พระแม่ทุรคา มือแต่ละมือเนี่ยความบริสุทธิ์ผุดผ่องถือกงจักรอย่างนี้อะไรต่อมีอะไรมากมายเนี่ยสามารถทำอะไรได้มากมายหลายอย่าง สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะความรู้แตกฉานศัตรูไม่กล้ากำกลายหรือว่าขจัดภัยพานก็หมายถึงว่าการที่คุณเพียรที่จะเรียนรู้และการต่อรองนี่แหละและการเข้าหาเรื่องของความรู้เนี่ยนะคะความรู้แตกฉานนี่คือไม่ยอมแพ้แล้วจะไขว่คว้าหาความรู้เพิ่มเติมด้วยความภาคเพียรความอุตสาหะที่จะจัดการกับปัญหาอุปสรรคคุณก็ผ่านกับทุกเรื่องราวคุณจะอยู่เหนือศัตรูนั่นแหละพูดง่ายๆนะคะศัตรูก็ไม่กล้ากล้ำกลาย เรียกว่ารู้จริงทำจริงอ่ะนะคะคนจริงอ่ะนะคะ โอ้นะคะ ปู่ศรีสุโธนะคะแล้วก็ย่าศรีปทุมมานะคะบริวารมากมายการรักษาศีลการปฏิบัติธรรมยิ่งทำให้คุณราบรื่นและผ่านทุกอย่างไปได้ดีนี่ก็เป็นคู่เหมือนกันเห็นไหมคะมาเป็นคู่เป็นคู่แท้เลย เนี่ยนะคะ ปู่ย่าพระอินทร์ ปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมา พระพิฆเนศค่ะแต่บอกก่อนใครอย่าแหยมคุณนะ <laughs> พลังงานเนี่ยโหโหดมาก คือเป็นพระพิฆเนศแต่เป็นปางเหยียบหัวกะโหลกเนี่ยนะคะเพื่อนๆคือกำจัดสิ่งชั่วร้ายขจัด อุปสรรคได้ทั้งปวงนะคะอยู่เหนือภูตผีปีศาจอำนาจ มนต์ดำอะไรต่างๆนานานั่นแหละแต่ที่คุณจัดการนะไม่ได้หมายความว่าเชื่อเฉือนแบบนั้นนะแต่คุณจะให้พลังของ การครองตนที่พรหมวิหารสีก็คือมีความเมตตาและมีความกรุณานะคะแล้วมุทิตาและอุเบกขาด้วยคือจริงๆถ้าเกิดแบบ อุตส่าห์แบบ ให้อภัยก็แล้วอะไรก็แล้วคราวนี้คุณไม่ยุ่งเกี่ยวเลยคราวนี้นะคะ คือเบื่อขาเลยการปล่อยวางเนี่ยนะคะ ไม่ยุ่งเกี่ยวไม่อะไรด้วยเลยทีนี้นะคะ การปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรบารมี การสร้างตน การสร้างบารมีของตน ใครทำการค้าการขายนะคะทำเลที่ตั้งที่คุณทำอยู่เนี่ย ถือว่าเป็นทำเลที่ดีนะคะแปลว่าบางทีอยู่ทำเลที่ดีแต่ว่าเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้ก็เป็นเหมือนกันไปหมดนั่นแหละนะคะ เงียบๆเหมือนกันนะคะ การทำมาหากินหรือว่าการถูกอุปถัมภ์การถูกช่วยเหลือ มันจะมาจากการที่คุณเสริมสร้างบารมี โดยการเห็นนะคะนั่งสมาธิความบริสุทธิ์ผุดผ่อง สติปัญญาจะล้ำเลิศในการจัดการกับทุกปัญหาที่มันจะเกิดขึ้น แม้ว่ามีปัญหามากสักแค่ไหนแต่คุณเรียนรู้จากการที่จะดึงปัญญาของตนที่จะมาจัดการขจัดขัดเกลากับโอ้รู้ว่าธรรมดาแหละรักโลภโกรธหลงทุกเรื่องทุกราวแต่ถ้าหากระวางตัวเป็นกลางปุ๊บคุณจะเพียรที่จะเข้าใจว่าโอ้มันธรรมดากับทุกเรื่องอะไรแบบนี้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ และสุดท้ายถูกสั่งการถูกชี้แนะแนวทางถูกนำทางนะคะโดยเทพทันใจบุบดีนะคะรวดเร็วทันใจสั่งการได้ชี้แนะนะคะจงน้อมรับเอาไปคุณจะผ่านพ้นกับทุกอุปสรรคคุณจะถูกชี้นำทางให้เห็นหนทางสว่างหรือทางที่คุณจะรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ ขอแค่ว่าคุณอย่าใจร้อนนะเพราะว่าตำแหน่งของสุภาพของคุณเป็น5ดาบ5ดาบคือการพร้อมรบพร้อมที่จะทะเลาะพร้อมที่จะจัดการกับ แต่มันอาจจะเป็นภาวะถ้าอยู่ในเรือนที่ว่าไม่ดีอาจจะหมายถึงว่าคุณเองอาจจะเสียเปรียบแต่ว่าอันนี้ก็คุณเองอยู่ในเรือนของ สุภาพคือความรุ่งเรืองมันจะหมายถึงว่าถ้าคุณใช้ปัญญาในการจัดการกับทุกอย่างมันจะผ่านกับทุกเรื่องไปได้ด้วยดีโดยที่ไม่ใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลแล้วปรับต่อรองอย่าปล่อยผ่านในเรื่องในบางสิ่งนะคะควรจะแก้ไขก็แก้เลยแล้วเรื่องราวดีๆมันจะเกิดขึ้นเรื่องราวเด่นๆของคุณมีทั้งหมด4เรื่องเรื่องของการงานการเงินความรัก นะคะการงานการเงินความรักนะคะแล้วก็โชคลาภลอยก็มีเหมือนกันนะคะแต่ว่าเรื่องของสุขภาพไม่ค่อยเท่าไหร่ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ มีเด็กคนนี้อยากนั่งตักนะ ไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆชาวมังกรที่น่ารักทุกคนนะคะขอให้ เพื่อนๆชาวมังกรนะคะมีความสุขความสมหวังนะคะคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการที่เป็นที่ชอบประกอบด้วยธรรมร่ำรวยมั่งคั่งสุขภาพแข็งแรงสมหวังในความรักแท้กันทุกคนนะคะ ไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะขอให้รวยๆกันทุกคนขอให้เฮงๆนะคะแล้วก็ขอให้โชคดีเหมือนนายโชคดีนี้นะคะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายครับ มองหน้าเอ้ามองหน้าแม่เอามองหน้าตัวเองในจอ <laughs> ใคร <laughs> ไปก่อนนะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายนะคะสู้ๆนะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมเราสองแม่ลูกนี้ด้วยนะคะบ๊ายบายนะคะขอบคุณค่ะ